สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงการปรับความเร็วของ Inverter Mitsubishi ดี เจ็ดร้อย กันนะครับ โดยในตัวอย่างนี้ผมจะใช้ Inverter Mitsubishi ดี เจ็ดสองศูนย์ ในการปรับเปลี่ยนความเร็วตามที่เราตั้งค่าเอาไว้ ซึ่งการปรับเปลี่ยนความเร็วในบทความนี้เนี่ย จะใช้การ wiring ที่ terminal ด้านหน้าของตัว Inverter นะครับ ซึ่ง PLC ที่ผมจะใช้ในการควบคุมก็จะเป็น Mitsubishi เอฟ เอ็กซ์ สาม ยู นะครับ ทำความเข้าใจ terminal กันก่อน อันดับแรกเลยต้องรู้ก่อนว่าช่อง เอส ดี ที่ด้านหน้าของ Inverter เนี่ยคือสัญญาณที่เอาไว้ควบคุมการทำงานของ Inverter นะครับ ดังนั้นผมจะเอาขา เอส ดี อันนี้ต่อเข้ากับขาคอมของ PLC ต่อไปเป็นขา เอส ที เอฟ นะครับ คือสั่งให้มอเตอร์เนี่ยหมุนไปด้านหน้า ขานี้ผมจะต่อ วาย ศูนย์ ของ PLC นะครับ เอส ที อาร์ คือขาที่สั่งให้มอเตอร์เนี่ยหมุนย้อนกลับ ขานี้ผมจะต่อ วาย หนึ่ง ของ PLC อาร์ แอล คือความเร็วมอเตอร์ต่ำสุด ไอความเร็วมอเตอร์ต่ำสุดนี่จะต่ำเท่าไหร่เนี่ยแล้วแต่เราตั้งในพารามิเตอร์เบอร์หกนะครับ ขานี้เนี่ยต่อผมจะต่อกับ วาย สอง ของ PLC อาร์ เอ็ม คือความเร็วมอเตอร์กลาง เราจะตั้งในพารามิเตอร์เบอร์ห้าอีกทีหนึ่ง ขานี้ผมจะต่อ วาย สาม ของ PLC อาร์ เอช คือความเร็วมอเตอร์สูงสุดนะครับ เราจะตั้งกันในพารามิเตอร์เบอร์สี่ แต่ผมไม่ได้ใช้ขานี้นะครับ ใครใช้ก็สามารถต่อเข้าได้เลยนะครับครับ ต่อไปก็เราก็ตั้งพารามิเตอร์กันนะครับ ซึ่งการตั้งค่าพารามิเตอร์เนี่ยเราจะไปกดที่ปุ่มโหมดนะครับ จากนั้นหน้าจอก็จะเปลี่ยนเป็น P จุดนะครับ นี่คือโหมดพารามิเตอร์ ก็เราก็จะหมุนไปที่ พี สี่ ครับ แล้วกดเซต ในพารามิเตอร์เบอร์สี่นะครับ จะเป็นความเร็วสูงสุดของขา อาร์ เอช นะครับ ผมจะตั้งไว้ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ แล้วกดเซต ไป พี ห้า นะครับ เป็นความเร็วปานกลางนะครับ หรือขา อาร์ เอ็ม นั่นเอง ผมจะตั้งที่ สี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ อ่า พี หก พี หก นะครับ คือความเร็วต่ำสุดของขา อาร์ แอล ผมจะตั้งไว้ที่ สามสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ จากนั้นกดเซตต่อไปก็จะเป็น พี เก้า นะครับ พี เก้า เนี่ยก็คือขา เอ่อ พารามิเตอร์ที่เอาไว้ตั้งไม่ให้กระแสเกินกว่าที่มอเตอร์รับได้นะครับ ซึ่งถ้าดู nameplate ของมอเตอร์ของแต่ละคนแล้ว เอ่อ จะต้อง จะต้องไปดู nameplate กันก่อนนะครับ ว่าได้กี่ กี่ กี่แอมป์ ใน ในส่วนนี้ของผมเนี่ย มอเตอร์ของผมจะใช้ รู้สึกจะเป็น ศูนย์จุดหกห้า มั้งครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ อ่า ใช่ ศูนย์จุดหกห้า แอมป์ นะครับ ผมก็จะตั้งพารามิเตอร์เบอร์เก้าเนี่ยก็คือ ศูนย์จุดหกห้า เหมือนกัน นะครับ จากนั้นก็จะกดปุ่มเซตนะครับ ทีนี้ก็ปรับไปที่พารามิเตอร์เบอร์ที่ เจ็ดสิบเก้า นะครับ เจ็ดสิบเก้า นี่จะเป็นการเลือกโหมดการทำงานของอินเวอร์เตอร์นะครับ ผมก็จะตั้งให้เป็นศูนย์ไปก่อน ศูนย์นี่ก็คือสามารถใช้ได้ทั้งโหมด พี ยู และโหมด อี เอ็กซ์ ที นะครับ เห็นไหมครับ ถ้า ถ้าดูที่โหมดตอนนี้ครับ จะอยู่ที่ พี ยู นะครับ ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนโหมดให้เป็น อี เอ็กซ์ ที แล้วก็กดปุ่ม พี ยู อี เอ็กซ์ ที จากนั้นโหมดก็จะเปลี่ยนนะครับ ทีนี้ก็มาถึงการ wiring กันแล้วนะครับ ตรง wiring นี้เราก็จะใช้ เอส ดี ต่อคอมนะครับ แล้วก็ เอส ที เอฟ ต่อ วาย ศูนย์ เอส ดี อาร์ ต่อ วาย หนึ่ง อาร์ แอล ต่อ วาย สอง อาร์ เอ็ม ต่อ วาย สาม ใครใช้ อาร์ เอช ก็ต่อ วาย สี่ ไว้ก็ได้นะครับ แต่ว่าในที่นี้ผมไม่ได้ใช้นะครับ ไปดูในฝั่ง PLC กันบ้างนะครับ ฝั่ง PLC ก็ต่อปกติเลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษ หรือว่าซับซ้อนอะไรเลย พารามิเตอร์เบอร์ เจ็ดสิบเก้า นะครับ ยังไม่ได้กดเซตเลย ตอนนี้มันขึ้นศูนย์อยู่ งั้นเดี๋ยวไปกดเซตกันก่อน โอเค เดี๋ยว write โปรแกรมตรงนี้นะครับ เข้าไปใน PLC กันก่อนนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น เอฟ เอ็กซ์ สาม ยู นะครับ ใครจะใช้ PLC ตัวอื่นก็ได้จากนั้นนะครับผมจะทดสอบ on เอ็ม ศูนย์ ไปก่อนนะครับ แล้วก็สังเกตไหมครับ ไฟรันที่อินเวอร์เตอร์จะกระพริบเห็นไหมครับ หมายความว่ามีการเลือกทิศทางแล้ว ต่อไปก็เลือกเหลือแค่เลือกความเร็ว จะ on เอ็ม สอง นะครับ เป็น อาร์ แอล อ่า พอกด on ปุ๊บเห็นไหมครับว่า อินเวอร์เตอร์จะวิ่งที่ สามสิบ เฮิร์ตซ์ทันทีนะครับ ทีนี้ on อาร์ เอ็ม กันบ้างครับ คือความเร็วกลางที่เราตั้งไว้ สี่สิบ อ่า เห็นไหมครับ อินเวอร์เตอร์ก็ขึ้น สี่สิบ เฮิร์ตซ์เหมือนกัน ส่วนใครใครใช้ อาร์ เอช นะครับ ก็ลองเขียน ladder เพิ่มเข้าไปได้นะครับ ทีนี้ลอง R ลอง on เอ็ม สาม แล้วก็ไป on เอ็ม สอง ดูนะครับ on พร้อมกันเลย อ่า เห็นไหมครับ Inverter จะลดลงมาเหลือ สามสิบ เฮิรตซ์ ในกรณีนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อความเร็วปัจจุบันนะครับ มากกว่าความเร็วที่เรากำลังจะกระทำกับมัน มันจะถึงจะยอมนะครับ แต่ถ้าเป็นความเร็วปัจจุบันเนี่ยน้อยกว่าที่จะเราจะกระทำเนี่ย มันจะไม่ยอมเพิ่มให้เรา เราต้องปิดทั้งหมดก่อน แล้วก็เลือก on สักอันไหนอันหนึ่ง ก็การทดสอบก็จะประมาณนี้นะครับ ใครสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ที่ลิงก์ของ YouTube ได้นะครับ ด้านล่างนี้เลย สำหรับใครชอบนะครับ ก็ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ